ธุรกิจจำเป็นต้องมีที่ปรึกษาหรือว่ามีโค้ชไหม ผมว่าคำถามเนี่ยคงเป็นคำถามที่หลายๆคนสงสัยนะครับสำหรับท่านเจ้าของธุรกิจใหม่ๆนะครับหรือทำมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ผมยกตัวอย่างอย่างนี้ครับ ถ้าท่านเป็นคนหนึ่งนะที่ชอบดูกีฬานะครับ ท่านจะสังเกตนะครับว่าทุกๆกีฬานะครับไม่ว่าจะเป็นกีฬาประเภทเดี่ยวนะต่อยมวยนะต่อยมวยเนี่ยต่อยแบบเดี่ยวๆเลย ก็จะมีพี่เลี้ยงก็จะมีโค้ชถูกไหมฮะหรือกีฬาที่เป็นประเภทที่เป็นประเภททีมนะครับไม่ว่าเป็นวอลเลย์บอลฟุตบอลรักบี้ต่างๆนะครับ ทุกกีฬาครับเขาก็จะมีโค้ชมีที่ปรึกษา เพราะอะไรครับ เพราะว่านักกีฬาเวลาต่อยหรือว่าลงไปแข่งในสนามครับเขาจะเห็นแค่เฉพาะภาพภายในสนามนะครับ แต่ว่าคนที่เป็นโค้ชนะครับ คนที่เป็นที่ปรึกษา คนที่เป็นผู้จัดการเนี่ยเขาจะเห็นภาพทั้งหมดเลยครับว่าในสนามตอนนี้เหตุการณ์มันเป็นยังไง และควรจะปรับควรจะจูนแก้ไขยังไงครับ เช่นกันครับในธุรกิจของเราครับบางทีฮะเวลาเราทำธุรกิจนะครับเราก็จะคลุกอยู่กับสิ่งนั้นนะครับนอกเหนือจากนั้นครับบางสิ่งบางอย่าง หรือบางเรื่องเนี่ยเราก็ยังไม่รู้ยังไม่เรายังไม่ได้เข้าใจนะครับมันก็เลยทำให้เราเดินทางผิดพลาดนะครับนอกเหนือจากจากกีฬาแล้วนะครับผมอยากให้ท่านสังเกตเพิ่มอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าลองไปดูนะครับ นายกรัฐมนตรีนะครับหรือรัฐมนตรีต่างๆนะครับไม่ว่าของประเทศไหนนะเขาจะมีที่ปรึกษารัฐมนตรีเขามีที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีฝ่ายโน้นฝ่ายนี้เต็มไปหมดเลยครับเพราะอะไรครับเพราะว่าแต่ละท่านเนี่ยเขาก็ไม่ได้ถนัดแค่ด้านเดียวเขาต้องการคนที่มีความรู้ความสามารถในแต่ละด้านมาเติมเต็มมาช่วยเสริมมาช่วยแก้ไขปัญหามาช่วยให้คำแนะนำครับคราวนี้ครับลองย้อนถามกลับมาที่ตัวเราครับแล้วเราเป็นใครครับเรามีความรู้มากมายขนาดนั้นเลยหรือในการที่จะบริหารจัดการทุกอย่างได้หมดครับผมจึงให้คำตอบแล้วก็ให้คำแนะนำไปได้ว่าอย่างนี้ครับเราในฐานะที่คนเริ่มทำธุรกิจครับการที่มีที่ปรึกษามีพี่เลี้ยงจะเป็นตัวช่วยให้เราครับไม่ก้าวทำธุรกิจที่ผิดพลาดครับและก็มีโอกาสที่จะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยเจริญก้าวหน้าไปได้ไวกว่าคนอื่นครับได้คำตอบแล้วใช่ไหมครับคราวนี้ก็ลองหาที่ปรึกษาหรือหาพี่เลี้ยงที่จะเข้าไปช่วยทำให้ธุรกิจของท่านเนี่ยเติบโตมากยิ่งขึ้นครับถ้าท่านสนใจนะอยากจะมีพี่เลี้ยงอยากจะได้ที่ปรึกษาครับลองทักกันเข้ามาครับเดี๋ยวทีมของเถ้าแก่ดิจิตอลครับยินดีในการที่ให้คำปรึกษาแล้วก็เป็นพี่เลี้ยงให้กับธุรกิจของท่านครับ